เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ 8 กันยายน 2568 มาอัปเดตโครงการคนละครึ่ง ในรัฐบาลนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุล จะนำกลับมาปัดฝุ่น คาดจะเริ่มได้เดือนตุลาคมนี้ มาดูโครงการคนละครึ่งก่อนหน้านี้ที่ได้ใช้กันนะคะ คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสใหม่เตรียม รัฐจ่ายให้ 50% คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนคนละครึ่ง เตรียมตัวรอบใหม่พรรคภูมิใจไทย เตรียมปัดฝุ่น โดยใช้ช่องทางเดิม แต่มีสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น จากข่าวดีที่มีทางพรรคภูมิใจไทย พร้อมนำโครงการคนละครึ่ง โครงการสุดฮิตในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับมาอีกครั้ง หวังกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น โครงการคนละครึ่งรอบนี้ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาเปิดเผยว่า เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น โดยจะมีสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้นด้วย และเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากกว่าโครงการ Digital Wallet เพราะจำนวนเงินที่ใช้ในระบบไม่ได้มากเท่า แต่เงินหมุนเวียนดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่จะไม่ลงทุนกับแอปพลิเคชันใหม่ ยืนยันว่าไม่ได้ปูทางหาเสียงเลือกตั้ง และจะทำให้เร็วที่สุด เพราะมีเวลาทำงานแค่ 4 เดือนเท่านั้น ย้อนกลับไปดูคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งโครงการที่ผ่านๆมา คือ 1. มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผ่านบัตรประชาชน สามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางได้แก่ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com 2. ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูกกับกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีชื่อว่า G-Wallet กดแถบโครงการคนละครึ่ง วิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง รัฐบาลช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งสูงสุดไม่เกินจำนวนที่กำหนดต่อวันต่อโครงการ เช่น 150 บาทต่อวัน รวมสูงสุด 3,000 ถึง 4,500 บาทต่อโครงการ ประชาชนต้องจ่ายเอง 50% และรัฐจ่ายสมทบอีก 50%โดยสามารถเติมเงินเข้า G-Wallet และใช้จ่ายในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและกดสแกน QR Code ร้านถุงเงิน แล้วกดยืนยันการชำระทุกครั้ง จึงจะสิ้นสุดการชำระเงิน นี่คือเกณฑ์การใช้คนละครึ่งครั้งที่ผ่านมานะคะ อัปเดต 8 กันยายน 2568